ก่อนหน้านั้นที่ถามเราว่าแบบเราเจอเรื่องอะไรในกองก็คือเราเคยเจอ
เออ
pin อะ pin board อะซ่อนอยู่ในรองเท้า
ไอเข็มหมุดอะนะ
อีเข็มหมุดอันนั้นน่ะ
ใส่อยู่ในรองเท้า
ในรองเท้า
โคตรจะ <laughs> เราเห็นก่อนนี้ใช่ไหมก็เลยแบบ
เป็นไง เพื่อนเห็น
ว้ายโคตรโชคดีอะ
คือโชคดีที่มีเพื่อน
ขนลุกเลยอะถ้าจิ้มเข้าไปอะมึง
เชื่อ จริงเพื่อนคือพอเราเข้าไปในกองประกวดหนึ่งไม่รู้จักใครเลยแล้วเป็นเด็กมาจากเมืองนอกถูกไหมแต่ก็ต้องหาเพื่อนในนั้นบังเอิญมีคนผู้เข้าประกวดนางงามท่านหนึ่งชื่อคุณแพร
อืม อืม
อีแพรนี่แหละเห็นว่าเขาว่าเอาอีเข็มหมุดเนี่ยมาใส่รองเท้าเราเขาเลยบอกมึง ไปเช็ครองเท้ามีอะไรอยู่ในรองเท้าหรือเปล่าก็เลยรู้แล้วก็แบบพี่ลงพี่เลี้ยงทุกคนเขาก็รู้สมัยนั้นมันต้องลงหนังสือพิมพ์เนาะลงหนังสือพิมพ์
โอ้ยตายแล้วมันก็มีเนาะมันก็มีบ้างเนาะว่าตอนแรีกแสดงว่าการที่เราเห็นในซีรีส์หรือในละครหรือในหนังอะไร
ม มันมาจากเรื่องจริง
มันก็มี มันมีมงที่มันมีความเรื่องจริงอยู่ในนั้น
ใช่แต่ว่าโอเคในละครมันก็ต้องใส่ไข่ให้มันแบบมีอรรถรสมากขึ้น
แบบจูซี่หน่อยเออ